วิธีเช็คเราส่งคำร้องขอใครเป็นเพื่อนในเฟซบ้าง ให้กดตามนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Facebook เสร็จแล้วนะครับ ให้กดภาพโปรไฟล์ทางด้านซ้ายบน เมื่อเข้ามาที่โปรไฟล์ Facebook ได้แล้วนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมา จากนั้นนะครับ ให้มากดค้นหาเพื่อนตรงนี้นะครับ หน้าต่อไปคำขอเป็นเพื่อนนี้นะครับ ให้เรากดดูทั้งหมด หน้าต่อไปนะครับ ให้กดจุด3จุดทางด้านขวาบน เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดดูคำขอที่ส่งแล้ว ในหน้าต่อไปนะครับ ส่งคำขอแล้ว เวลาที่เราขอใครเป็นเพื่อนใน Facebook มันจะมาแสดงผลในหน้านี้ทุกคนเลยนะครับ ในกรณีที่เรานะครับอยากจะยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่หน้านี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดยกเลิกในหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คว่าเราส่งคำร้องขอใครเป็นเพื่อนใน Facebook บ้าง พร้อมวิธียกเลิกส่งคำร้องขอเป็นเพื่อนแบบง่ายๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ